องค์การอนามัยโลกหรือ WHO เปิดเผยว่าณเวลานี้ยังไม่กังวลว่าโรคฝีดาษลิงที่พบนอกทวีปแอฟริกาจะกลายเป็นโรคระบาดระดับโลก โดยเผยว่านับตั้งแต่อังกฤษแจ้งพบผู้ป่วยรายแรกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม จนถึงขณะนี้ได้รับรายงานว่าพบผู้ป่วยและผู้ต้องสงสัยป่วยเป็นโรคฝีดาษลิงแล้วเกือบ สี่ร้อย คนใน ยี่สิบ กว่าประเทศที่อยู่ห่างไกลจากประเทศที่มีโรคฝีดาษลิงเป็นโรคประจำถิ่น สถานการณ์ขณะนี้ถือว่าไม่ปกติ แต่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องตื่นตระหนก เพราะเชื้อไวรัสของโรคนี้แพร่ผ่านการสัมผัสใกล้ชิด และมักไม่ทำให้ป่วยหนัก ดอกเตอร์โรซามุนด์ รูอิส ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคฝีดาษลิงขององค์การอนามัยโลกยอมรับว่าไม่สามารถบอกได้ว่าฝีดาษลิงที่เป็นโรคประจำถิ่นในแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตกจะเกิดการระบาดครั้งใหม่หรือไม่ แต่ณเวลานี้ยังไม่กังวลว่าจะเกิดการระบาดในระดับโลก อย่างไรก็ดีจำเป็นต้องดำเนินมาตรการอย่างรวดเร็วเพื่อควบคุมการแพร่เชื้อไวรัสไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้ด้วยการสร้างความตื่นตัวให้แก่กลุ่มเสี่ยงตรวจหาผู้ป่วยแต่เนิ่นๆแยกกักโรคผู้ป่วยและติดตามหาผู้สัมผัสอย่างใกล้ชิด แวดวงผู้เชี่ยวชาญกำลังหาเหตุผลว่าเหตุใดจึงพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงในประเทศที่ไม่เคยพบมาก่อนและส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มมีทฤษฎีหนึ่งชี้ว่าโรคนี้แพร่ได้ง่ายในกลุ่มคนอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี เพราะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับการปลุกฝีป้องกันโรคฝีดาษที่มีประสิทธิภาพร้อยละ แปดสิบห้า ในการป้องกันโรคฝีดาษลิง ส่วนกรณีที่พบผู้ป่วยหลายคนเป็นชายรักชาย ผู้เชี่ยวชาญย้ำว่ายังไม่มีหลักฐานว่าโรคฝีดาษลิงสามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่อาจติดเชื้อเกิดจากการร่วมงานที่มีกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากและมีการใกล้ชิดทางร่างกาย นอกจากนี้ยังพบว่ามีการแพร่เชื้อทางระบบทางเดินหายใจ แต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าเชื้อสามารถแพร่ผ่านละอองฝอยหรือทางอากาศได้